ใครให้ไหมพูดดิใครให้พี่เพชรเชียงใหม่
แสนแสนแสนสอง จากเพชรเพชรเชียงใหม่ให้สองหมื่นแล้วก็นามิตรนครครับ
พี่เพชรเชียงใหม่ กับใคร น้ำน้ำมิตรแสนหนึ่ง
ไม่ไม่ให้อีกสองหมื่น
สองหมื่นครับ
สองหมื่น
แสนสองครับ
แสนสองเหรอ
เคยได้อัดฉีดเยอะสุดเท่าไหร่
สองแสนสองครับ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่เยอะสุดนะ
อันนี้แต่ว่าก็โอเคใช่ไหม
โอเคมากครับ
เอาพี่ถามเลยเหอะไฟนี้นี่แจ้งเกิดใช่ไหม
แจ้งเกิดครับ
มีนายทะเบียนมารออยู่หน้าหน้าราชดำเนินอะนะโอ้โ
ใช่ครับ
พลิกแพ้มาสามไฟแล้วครับ
ห เกมมันพลิกช่วงไหนเอาวันเนี้ย
ก็ ผมดูว่ายกสามผมก็ดีกว่า
ยกสามดีกว่ายกสี่นี่ยิ่งดีกว่า
ยกสี่ครับได้เหลี่ยมด้วยอะไรด้วย
เหรอทำไมเรี่ยวแรงเรามันเหลือกินเหลือใช้วันนี้เพราะอะไร
ก็เก็บแรงไว้ต่อยกสี่ครับ
ไม่
ฮะ
เก็บแรงไว้ต่อยก
คือคือจริงๆอ่ะเด็กมันเริ่มต่อยร้อยยี่สิบหก
โอ้โห เออ
ตอนแรกต่อยร้อยยี่สิบสามนี้
ต่อยเลย
ทำอ่าทำยกอ่าทำหกโลกว่า
เออ
เด็กเด็กเลยมาเหี่ยวไปนะครับจริงๆตอนตอนตอนต่อยมวยมวยรอบนี้ไปเป็นสิบช่วงๆก็พอแล้วแต่ทีหลังพอคุมมากหกโลกว่าเด็กเลยเหี่ยวไป
เออเออ โอ
อัน้นี้มาต่อยร้อยยี่สิบหกเด็กคือว่าเด็กแรงจะไม่ค่อยแข็งมากครับ
เออเออไม่หวยไม่หวยไม่หวย
ใช่ใช่ เพราะว่าเด็กโตไว
ในมุมของเราเองมามาต่อยร้อยยี่สิบหกเป็นไงบ้าง
เอออ่ะ
ก็ดีดีมากครับดีดีถือว่าดีครับ
ดีขึ้น แต่ก็เสียดายต้องถอนจากมวยรอบไปเนาะเพราะมวยรอบมาร้อยยี่สิบสาม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ตอนนั้นก็เหี่ยวตลอด
ครับ
เวทนี้โอเคไหมหรือว่าต้องยี่สิบห้าหรือว่ายี่สิบเจ็ด
ก็ โอเคกับเวทีโอเค
เอายี่สิบหกเลยยืนตรงนี้เลย
สี่ห้าโล เอาไม่เอา
วันนี้กังวลอะไรเป็นพิเศษไหมวันนี้เออ เขาไอเราระวังอะไรเขา
เป็นเพ
เราระวังอะไร มากวันนี้หรือว่าหรือว่ามันกดดันเพราะว่ามันแพ้
ศอกเขานะ
ศอก
มา
ศอกศอกเขาอะ
ศอกเขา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 
ศอกศอกอ๋อ
ศอกศอกเขาสวน
ยาว
นี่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 ยังมียังมียังมีแผลนิดนึงนะ
ใช่ ไม่แต่ว่าเข้าไปเขาก็ศอกดักดีๆเหมือนกัน
ก่อนขึ้นชกนี่มันรู้สึกมันห่อเหี่ยวบ้างไหมเพราะว่าแพ้มากี่ครั้งเนี่ย
สามครับพลิกแพ้มาได้สามครั้งแล้ว
โอ้โหพลิกสามครั้ง
พลิก
อืม
ขึ้นไปเนี่ยเรามีความมั่นใจขนาดไหนนี่
ยกสี่ ก็อันนี้ก็ผมว่าถ้าเก็บแรงไว้ไว้ต่อยยกสี่ยกเดียวคือว่าไปพลิกไปเลยครับได้ชนะไปเลยค้รับ
ยกเดียว โอ คือคือนี่เป็นไปทางแผนเราอยู่แล้วแล้วยกสี่ทำได้ดีด้วยดีด้วยนะเออแล้วตอนนี้สภาพจิตใจมันกลับมายังเนี่ยเอากลับมายัง
ครับ ก็ชนะแบบนี้ก็ดีดีขึ้นมากครับก็
<laughs> นะ
ครับผม
ดีขึ้นมาก
ประมาณนี้นะคะ หลังเกมของศีลธรรมวันนี้ก็พลิกชนะคะแนนพลอยอภิชาติค่ะ สวัสดีค่ะ